ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในที่สุดเราก็มาถึงวันเสาร์ของสัปดาห์ที่สิบห้าเทศกาลธรรมดานี้นะครับในบทอ่านที่หนึ่งนั้นเราก็เห็นว่า วันนี้นะประกาศกมีคา ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมสมัยกับท่านอีไซ ประณามคนชั่วที่ยึดทุ่งนา ยึดบ้าน ยึดสิ่งของของผู้ยากไร้ เพื่อจะได้ร่ำรวยขึ้น สักวันหนึ่งเขาจะคร่ำครวญอย่างขมขื่น ถูกปล้นจนหมดตัว และจะถูกเนรเทศ อันนี้เราก็จะเห็นว่าคนที่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นนั้น เวลาที่ถูกตัดสิน ในบั้นปลายชีวิตนั้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนพระวรสารในวันนี้ คำทำนายเรื่องของพระเยซูเจ้า ของประกาศกอิสยาห์ไว้ล่วงหน้าเจ็ดร้อยปีก่อนพระเยซูเจ้าจะบังเกิดเนี่ย ก็เป็นความจริงก็คือ องค์พระเยซูเจ้ามาช่วยมนุษย์คนบาป พระองค์คือผู้รับใช้ที่พระเจ้าได้เลือกสรรไว้ พระองค์เป็นผู้ที่พระเจ้ารัก และโปรดปราน พระองค์จะประกาศความยุติธรรมแก่นานาชาติ พระองค์จะไม่หักต้นอ้อที่ช้ำแล้ว คือไม่ซ้ำเติมความเจ็บปวดความลำบากนะครับ พระองค์จะไม่ดับไส้ตะเกียงที่ริบหรี่อยู่ คือหลายครั้งในชีวิตของเรานั้นบางทีเราทิ้งพระไปแล้วชีวิตของเราไม่ได้สว่างอย่างที่พระองค์ต้องการ แต่พระองค์ก็จะไม่ดับไส้ตะเกียงนั้น จนกว่าพระองค์จะทำให้ความยุติธรรมมีชัยชนะ นานาชาติจะมีความหวังในพระนามของพระองค์ เราเองซึ่งเป็นคริสตชนเราก็มีความหวังในองค์พระเยซูเจ้า ว่า อะไรจะเกิดขึ้น ไม่สำคัญ สำคัญว่าเราอยู่กับพระองค์ ตลอดไป พระองค์เคยพูด ว่าพระองค์ เรียกเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเพราะฉะนั้นพระองค์จะไม่ทิ้งเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์